สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะ ซาเราะกราว์ทุกท่านนะคะ เองขายไปก่อนไป ตอนนี้ขึ้นเป็นตัวละ2 บาทใช่ไหม
ยังขายราคาเดิมอยู่เลยพี่
ฮะ
หนูยังขายราคาเดิม 3 ตัว
จริงบ่
5เหมือนเดิม
เออเหรอเหรอเหรอเออเดี๋ยวจะได้
ไม่ไหวก่อนแต่มันเริ่มไม่ไหวแล้วน้ำมันแพง
เอาลงคลิป เออยังว่าตัวเองจะขึ้นกับพวกเขาไหม
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วล่ะ
เพราะเจ้าอื่นเขา
ครับผมไม่แข็งครับ ไม่แข็งค่ะรับประกันเลยค่ะ แต่ว่าอย่าแช่นานเกินไปนะคะ
นี่ก็ยังไม่ได้ขึ้นราคานะคะปาท่องโก๋เจ้าประจำที่ตลาดน้อย นี่น้ำมันแพงมากยังว่าโอ้เจ้าอื่นเขาขึ้นหมดแล้วนะมันก็ไอ้นี่แล้วเนาะ ราคามาอุดหนุนนะคะยังไม่ขึ้นราคาเลยเนี่ย สุดยอดเลย น้ำมันพืชตกไปขวดละ70แล้วนะจ๊ะน้ำมันปาล์ม ถูกสุด67 บาท ตัวเองไงเต้าส่วนถ้าเขาเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไรไหม
อะไรนะคะ
เต้าส่วนถ้าแช่ตู้เย็นไว้เช้าจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ สภาพเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มี
บ่ You can buy 3 piece 5 บาท 6 piece 10 บาท How you can buy and anything in world 5 บาท 10 บาท for an delicious and full stomach 5 บาท Hot sesame น้ำเต้าหู้งาดำ5 บาทยังไม่ขึ้นราคาเลยเจ้านี้ ยอมเลย6 ตัว 10 บาทเจ้าประจำที่แม่เคยรีวิวนานแล้วนะช่องYouTube เอาพูดผิดอีก ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้จ๊ะจ๋าตลาดน้อยอ่ะยังไม่ขึ้นราคาเลยเจ้าอื่นเขาขึ้นกันไปหมดแล้วนะ เจ้าอื่นเขาลดปริมาณแล้วก็บางเจ้าเขาก็ขึ้นราคาแต่เจ้านี้เขาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งเขาคงขึ้นเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกัน3 ตัว 5 บาทอะปาท่องโก๋5 บาทอิ่มอะ น้ำเต้าหู้5 บาทเนี่ยเอาน้ำงาดำมา น้ำเต้าหู้งาดำนะคะคอมเมนต์ in Thailand 5 บาท You can buy what you can buy 5 บาท for you full you stomach. Sorry, I cannot speak English well นะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะพยายามอยากจะสื่อสารว่า ในบนโลกนี้5 บาทอะ5 บาทอะคุณซื้ออะไรได้อิ่มเนี่ยปาท่องโก๋เจ้านี้ก็คือใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าถ่ายใกล้แล้วใหญ่นะคะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่ขึ้นราคาในขณะที่น้ำมันปาล์มขึ้นมาถึงขวดละ70 บาทแล้วนะคะเมืองไทยตอนนี้ Delicious อร่อย ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ตลาดน้อย เคยรีวิวลง YouTube ให้แล้วครั้งหนึ่งค่ะ ของกินอร่อยเมืองสุรินทร์ ราคา5 บาท 10 บาท ขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีของอร่อยที่ไหนในจังหวัดสุรินทร์ ราคาถูกราคาดีหรือว่าอร่อยเด็ดๆดังๆ อาแม่ก็จะนำมาเสนอนะคะ ในช่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ Thank you for watching. Bye bye. See you next clip video. สวัสดีค่ะ